อุ้ยวันนี้จะได้ดูแล้วเหรอ PROXIE
ทำไมนานจังอะเพิ่งได้ดู
ก็บ่อยแต่เต้น TikTok กันอยู่ก็เลยแบบ ช้ามาก
น้องหมาห้ามกวนพี่บี้นะคะ รู้แล้วว่า PROXIE mass เข้าใจไหมลูก หนูช่วยไปปั่นวิวดีกว่า หนูมานั่งเห่ามานั่งเล่นกัดอะไรอย่างงี้เนี่ยเจ็ดล้านแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ตื่นเต้น
อ่าวันนี้นะครับ PROXIE กลับมากับซิงเกิลภาษาไทยซิงเกิลที่สองนะครับชื่อไม่ได้หรอกเกาหลีเขายังมีแบบซิงเกิลภาษาเกาหลี
ได้ได้ อ่าได้
อ่าซิงเกิลภาษาไทยซิงเกิลที่สองนะครับชื่อเพลงว่าคนไม่คุย Silent Mode ไอ้ตอนนี้คือ
ค่ะ
mass กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
ห้ามกัดพี่จะดู PROXIE
แต่ยังไม่เคยดู MV เลย ก็เลยเดี๋ยวมาดู MV กันดีกว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมอ่ะไปทุกคน
โอ้โห
นักเรียนญี่ปุ่นมาก เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ได้จ้า
อ่าพักจ้าหมอกรหมอกรอุ้ยเปิดมาเป็นศพหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ตกใจ
เป็น story เหรอ
โปรเจคเตอร์ใช้หนัง
หืม
อุ้ย
โดนดูดเข้าไปเหรอ โอ้ setting สวยมาก
โอ้
ก็เหมือนไม่ค่อยแคร์ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย
ว้าว
มาคบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวเหมือน
โชกุน
อุ้ยด้านหลัง
ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็
อุ้ย
อ่าน
กระพริบตาด้วยเหรอ
อ่านทุกครั้ง
หล่อนนะวาดรูป
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยอู้
ก็เพราะฉันเป็น
เทเลทับบี้เวอร์สิเมื่อกี้
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้
Till the end
พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
อ่ะ
พูดที่เป็นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า รักได้หรือเปล่า
พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
เออเออ
โอ้ยเต้นแรงอยู่เหรอ
ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่ะจริงใจ
อุ๊ยชอบเอฟเฟกต์มากเลยอ่ะ อุ้ยลงทุนกับเอฟเฟกต์เวอร์
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อองลีจ้า
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก จริงเธอคำไม่หลอกบอกเธอตรงตรงก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่
ครั้งก็อ่านอ่าน
อ่านทุกครั้ง
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิด
เออมีการดีไซน์น่ารัก
เป็นลาลิกลาลิกวิดีโอ
เออ
โชกอน โชกอนใครไม่กุนโชกอน
อุ้ยเครื่องอะไรเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ เอ็ม วี
อุ้ย ออกมาจากโลกอะนั่นเหรอ จริง อ่า mass นะคะทุกแพลตฟอร์ม
น็อกน็อก
เออ
ลองเป็นแฟนกัน
อุ้ยอีกเครื่อง
อุ้ย
อีกเครื่องเมื่อกี้
ว้าว
ไม่เป็น
อองลีพี่กรณ์
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ซนกันมาก
รักได้หรือเปล่า
อุ้ยสวยมาก
เป็นแฟนกันเลยได้ไหม ร้อนนะนะดูร้อนมากเลยนะ
พูดไม่ยาก
เออ รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า
กูไม่เก่งแต่มันรักจริง เออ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 
ฟรีสไตล์
เออโดดโดด โอ้โดดโดดดงโดดดง
หกหนุ่มแสนซน
เป็นไร
อ๋อ
มีความ story เหรอ
กลับมาที่เดิมดิ
งงงง story มันคืออะไรอ่ะอุ้ยเอา
อ่า
ไปจริงนี่พอได้ของกลับมา ใช่ไหม เป็นของขวัญเหรอเพื่อใครสักคนเนี้ย
แต่ว่า เอ็ม วี หน้าต้องไปแกะของขวัญ เก็บ
หรืออาจจะเป็นของขวัญของคนที่คุณเกลียด
เออ
อะไรอ่ะมี story อ่ะ
เราลองเป็นแฟน
ประตู ปึ้ง
ฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น
เพลงเพอมาก
บาร์มิวสิก
ขอขอแบบอธิบายความรู้สึกแรกที่ได้ยินเพลงนี้ก่อน
ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้คือตะโกนออกมาเลยว่า mass
อืม
จำได้ว่าตอนฟังครั้งแรกบนรถแบบเพลงใครวะ mass มาก เพลง mass มากจนแบบพี่แบบพอได้มาฟังพอรู้ว่าเป็น PROXIE แบบเอาจริงๆเลยนะด้วยความความแบบ ความแบบจริงใจเลยนะ
อืม
ดีใจรู้สึกว่าแบบมัน mass แล้วแน่นอนอ่ะมันมีความมันมันมีความรู้สึกว่ามัน mass แล้วอะกับกับวงนี้อะไรเงี้ยแล้วด้วยแบบ character ของน้องที่มันชัดเจนเอาจริงๆคือใน T-Pop ยุคเนี้ยแต่ละวงอ่ะมีความ character ของตัวเองอ่ะไม่ซ้ำกันเลยซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกแล้วเราแบบ
อืม
take time ไปกับการฟังเพลง T-Pop เพราะ PROXIE เยอะมากน่าจะเป็น top five ของบอยแบนด์ในเมืองไทยตอนนี้เลยจริงๆแบบมันมัน ดีใจที่เขาเขาเลือกทำเพลงนี้ออกมาแล้วมัน mass จริงๆอืม
ค่ะ นี่ชอบการต่อยอดกระแส จากเพลงที่แล้วด้วยว่าว่า เปี้ยงแล้วนะเพลงนี้ก็แบบโอ้โหทั่ววันทั่วเมือง
เออ อืม
ด้วยความ เอ็ม วี ลงทุนอะไรอย่างงี้ด้วยความแบบปลุกความน่ารักของน้องๆออกมาในแต่ละซีนอะไรเงี้ย อยากจะโดนตกใคร
ชอบอองลีมากเลยอ่ะ
จริงใครไม่คุยกับน้องคะคุยกับพี่สิคะเพราะเขา
เอ็ม วีเนี้ย
mass แล้วเขาไม่ต้องใช้แล้วโยนทิ้ง
อ๋อที่เป็นรูปตอนจบที่เป็นใส่แมสนี่คือแปลว่า mass แล้ว mass แล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่คุยแล้ว เพลงมัน mass แล้ว
อืมเลิศเลิศ
ดีนะ
ถือว่าดี
อืมจริงๆแบบเขาไต่ระดับดีมากตั้งแต่เพลงแบบสุดจะปังปังปังจนมาแบบโดดีดงมา
อืม
อันเนี้ยถูกทางแล้วแบบอยากให้ผู้ใหญ่สนับสนุนเขาต่อไปในอนาคตนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ